สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเมืองทองทีวีนะครับช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาของวันนี้นะครับทางสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็ได้มีโอกาสต้อนรับน้องๆเยาวชนเกยอโพนักเรียนบ้านบ่อแก้วอำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ได้เดินทางมาเยี่ยมชมสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราแบบ Exclusive เลยล่ะครับสกู๊ปนี้อาจจะยาวสักนิดหนึ่งนะครับแต่เชื่อนะครับว่าหลายต่อหลายคนที่อยู่พื้นที่ห่างไกลถ้าเกิดได้มีโอกาสดูสกู๊ปนี้ของสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราน้องๆทุกคนจะเกิดแรงบันดาลใจและมีแรงผลักดันนะครับในการที่จะเป็นนักกีฬาอาชีพโดยเฉพาะนักฟุตบอลอาชีพในอนาคตนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดใครได้ตามสื่อมีเดียมาบ้างนะครับน้องๆเยาวชนเกยอโพเนี่ยฮะจะมีชื่อเสียงพอสมควรนะครับในเรื่องของการฝึกฟุตบอลบนดอยนะครับแล้วก็สามารถพัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นนักกีฬาหลายต่อหลายคนที่ผ่านการเพาะบ่มจากคณะนี้นะครับก็ได้มีโอกาสขึ้นมาเล่นฟุตบอลอาชีพก็มีมาบ้างแล้วนะครับน้องๆและชาวคณะก็เริ่มต้นด้วยการมาดูมิวเซียมห้องพิพิธภัณฑ์ของสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ ซึ่งน้องๆทุกคนก็ดูสนอกสนใจมากๆนะครับโดยเฉพาะชุดแข่งขันรองเท้าสตั๊ดของพี่มุ้ยธีรศิษฐ์แดงดานะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นขวัญใจของน้องๆเยาวชนเกยอโพนั่นเองนะครับ เราก็ปล่อยให้น้องๆและคณะอาจารย์นะครับได้ถ่ายรูปกับชุดแข่งขันถ้วยรางวัลของสโมสรกิเลนผยองของเราสักพักหนึ่งครับ หลังจากนั้นนะครับพี่เอวสันต์จันประนตนะครับก็ได้พาน้องๆไปยังห้องแถลงข่าวของสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับซึ่งห้องนี้นะครับไว้รองรับพี่ๆสื่อมวลชนจะใช้ในเวลาที่มีการแถลงข่าวต่างๆของสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดแล้วก็เป็นการแถลงข่าวหลังเกมของบรรดากุนซือทั้งทีมเหย้าและทีมเยือนนะครับ
เกมวันนี้ผมรู้สึกแบบเดี๋ยวจะขอสักคนหนึ่งมาพูดความพร้อมก่อนเกมที่จะอุ่นเครื่องกับเยาวชนเมืองทองหน่อยเลยอ่าขอตัวแทนในคนไหนคนที่ วันนี้เป็นไง
ซึ่งน้องๆเยาวชนเองก็ได้มีโอกาสมาจำลองตัวเองเป็นนักเตะนะครับเพื่อที่จะแถลงข่าวให้กับพี่ๆสื่อมวลชน
ก็คิดว่าคงไม่ชนะแต่ขอสนุกไว้ก่อน
รวมไปถึงอาจารย์ด้วยนะครับได้มาพูดถึงก่อนเกมการแข่งขัน
สำหรับ เยาวชนเมืองทองนะ ระบบต้องสร้างนะระบบ
เพราะว่าหลังจากนี้เดี๋ยวจะมีอุ่นเครื่องกับเยาวชนเอส
ในเรื่องเป็นแค่ระดับทีมของนะ
ซีจี เมืองทองยูไนเต็ดของเรานั่นเองนะครับ
ระบบเป็นนะ เปลี่ยนเป็นทีหลังนะเน้นเน้นกำลัง จะเป็นส่วนใหญ่นะเรานะเราจะให้เมืองทองรู้ว่าเรามาจากตำแหน่งนะเพราะว่าเรา เวลาที่เราเล่นในเกมนะแผนเราจะเป็นระบบของบนดอยนะแห่งขุนเขานะเราใช้ภาษาหนักเลย บัตรจีวัวต้าบัตรเตี้ยวอยู่เนาะเอาไปเสียไป ได้เลยนะปืนไม่ตีแต่ปั้นแต่ก็นี่นี่เนาะบัตรแต่น้ำมีเนาะเอาไปเสียน้ำมีนะเอาไว้เลยได้เด่นนะเพื่อนเนาะ ตอนนี้แหละเขาจะสับสนกับเกมของเรานะนั้นนั้นเราขอนะใจเขาหน่อยหนึ่งสองสาม หนึ่งสองหนึ่งสองสามเดี๋ยวพ่อ
หลังจากที่ใช้เวลาในห้องแถลงข่าวของสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราสักพักนะครับ หลังจากนั้นนะครับ น้องๆก็ได้ไปเยี่ยมชมพื้นสนาม เอส ซี จี Stadium นะครับ ช่วงนี้ยังไม่ได้ปรับปรุงพื้นสนามนะครับ แต่ว่าเร็วๆนี้นะครับ หลังจากนี้จะปิดเพื่อทำการปรับปรุงในหลายๆส่วนของ เอส ซี จี Stadium นั่นเองครับ
ตาคีซ่าเอ้ย
แล้วเวลา รองเฮดโค้ชนะครับผู้ช่วยโค้ชก็จะนั่งอยู่นี้
ซึ่งก็ต้องบอกว่าน้องๆถือว่าโชคดีมากๆครับที่ได้มีโอกาสลงมาสัมผัสพื้นสนาม
นี่คือฝั่งทีมเหย้านะครับ
เอส ซี จี Stadium ที่น้องๆอาจจะเคยได้ดูจากการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ที่บ้านนะครับ เราก็ให้จำลองเหตุการณ์นะครับ ให้อาจารย์นะครับทำตัวเป็นกุนซือสั่งเกมให้กับน้องๆเยาวชนเด็กในสังกัดของตัวเองนะครับ เวลาที่คุมทีมข้างสนามจะเป็นอย่างไร แม่เข้าท่าดีเหมือนกันนะครับ อาจารย์ของเราเนี่ย หลังจากนั้นนะครับ พี่เอวสันต์จันทร์ประนตนะครับ
อ่าน้องๆครับเดี๋ยว
ผู้จัดการฝ่ายการตลาดและประชาสัมพันธ์นะครับก็พาน้องๆเข้าไปดู
ยืนรอตรงนี้นิดหนึ่งพี่อธิบายให้ฟังนะครับ ไปไปไป
ห้องพักนักกีฬานะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นจาก
รถบัส ที่พานักเตะทีมเอส
ห้องทีมเยือนกันก่อนนะครับ
ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดคือทีมเมืองทองเนี่ยเล่นสนามนี้ก็จริงแต่ว่า ก่อนแข่งเนี่ยเขาจะต้องไปเก็บตัว นอนเก็บตัวที่โรงแรมนะครับ แล้วก็จะมีรถบัสเนี่ยของสโมสรเนี่ยมารับจอดตรงนี้นะครับจอดตรงข้างหน้านี้เลยนะครับมีรั้วกั้นแล้วก็นักฟุตบอลทีมเหย้าเนี่ย ทีมเมืองทองเนี่ยก็จะเดินเข้ามาเข้าห้องทีมเหย้าคือห้องนี้นะครับส่วนทีมคู่แข่งสมมติว่าวันนี้แข่งกับทีมชลบุรี เอฟ ซี ก็จะจอดรถบัสตรงนี้เหมือนกันแล้วก็เขาก็จะมาเข้าห้องนี้ห้องนี้คือห้องนักกีฬาทีมเยือนนะครับ พอได้บอลแข่งปุ๊บนะครับก็จะมีผู้ควบคุมการแข่งขันเนี่ยมากดออดเนี่ยกดออดตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วพอกดออดปุ๊บนักฟุตบอลก็จะเดินออกมาตั้งแถวตรงนี้นะครับทั้งสองทีม
ซึ่งห้องพักทีมเยือนของสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ก็ถือว่าเป็นห้องพักที่ได้มาตรฐานตามระดับของฟุตบอลไทยลีกนะครับ บางที่นะครับอาจจะมีในเรื่องของห้องทีมเหย้าทีมเยือนที่มีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับ แต่ว่าที่ เอส ซี จี Stadium เนี่ยเราจะไม่เอาเปรียบทีมเยือนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วห้องพักของทีมเยือนก็จะมีไซส์มาตรฐาน แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ
แล้วห้องทีมเมืองทองทีนี้ตอนนี้จะมีซ้อมนะครับตอนนี้ทีมงานเนี่ยกำลังเซตที่นั่งแต่ละที่ให้นักฟุตบอลอยู่นะครับ
คล้ายกับทีมเหย้านั่นเองครับ
ก็จะขาด
หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาดูในห้องพักนักกีฬาของทีมเหย้านะครับ ซึ่งก็เป็นห้องที่พี่ๆนักเตะ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราใช้
ข้างหลังเนี่ยเป็นตะกร้าตะกร้าเนี่ยเป็น
ก่อนเกมการแข่งขันจริงๆรวมไปถึงฝึกซ้อมประจำวันนะครับ
ของใช้ส่วนตัวของนักฟุตบอลคนนั้นนะครับไม่ไม่ไม่เข้าไปจับนะครับปล่อย
พี่ๆนักเตะกิเลนผยองของเราก็จะมาใช้ห้องนี้ในการเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อที่จะออกไปสนามฝึกซ้อมกันนะครับ
อ่ะทีนี้ ไปนะครับอย่างเช่นน้องคนนี้ นั่งที่นั่งเบอร์สิบคือใครครับ
น้องๆก็ไปนั่งประจำที่ตามเบอร์ต่างๆของพี่ๆนักเตะขวัญใจของน้องๆนะครับโดยที่ยังไม่มีใครรู้นะฮะว่าที่นั่งที่น้องๆนั่งอยู่เนี่ยเป็นที่นั่งของใครนะครับ
ธีรศิลป์แดงดาพี่มุ้ยจะนั่งอยู่นี่ตรงนี้คือที่นั่งของพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์นะครับ หมายเลขเบอร์สิบแปดครับ แปดของพี่เจ
ส่วนใหญ่แล้ว
นะครับ
ที่น้องๆชอบกันแล้วก็ถามหาเบอร์ที่นั่งนะครับ ก็เป็นเบอร์สิบพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดา เบอร์สิบแปดนะครับพี่เจชนาทิพย์สงกระสิน เบอร์สิบเก้านะครับพี่โดนะครับทิสตองโดนะครับ ก็เรียกว่าเป็นขวัญใจของเด็กวัยรุ่นยุคใหม่นั่นเองนะครับ
การทำงานฟุตบอลการเป็นมืออาชีพเนี่ยก็ต้องมีการนัดหมายในแต่ละวันว่า ทีมโปรแกรมของเมืองทองเนี่ยเริ่มกลับมาฝึกซ้อมแล้วนะครับ มีการวางแผนฝึกซ้อมไว้สี่โมงครึ่งด้วยกันนักฟุตบอลตอนนี้เราก็เหลือกันอยู่ประมาณเท่านี้ครับประมาณอยู่ประมาณ
ไม่กี่กันคืนนั้นก็คือที่ว่าเนาะ เด็กเอากว่ามันออกเรียบร้อยเอากว่ามันออกแจ้แจ้กับตันทีมเอากว่าแล้วแต่ละเกมเนาะอันนี้แต่ เรียเรีย เรีย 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 เรียคือยอมพอแล้ว เนาะ มาตามาตา saya udah apa cik mana mana kan le benar le le ba se kan le apa ala dalam sebut pun pa kan le ma le ma pe ma ka bola kan le ma tu pa ko biasa eh eh kita po eh le le le.
อ่าเดี๋ยว
หลังจากนั้นนะครับน้องๆเยาวชนเกยอโพนะครับก็ได้มีโอกาสไปดูห้องของทีมแพทย์ ซึ่งก็โชคดีมากๆเลยนะครับ
อ่ะ ในคนไหนที่เจ็บอยู่ที่
ทีมแพทย์ของสโมสรกิเลนผยองของเรานะครับ
ใหญ่
ไม่ว่าจะเป็นหมอวิน
ใช้ในการดูแลนักฟุตบอลนะครับก็เป็นเรื่อง
และหมออาร์ตกำลังดูแลผู้ป่วยซึ่งก็เป็นน้องๆเยาวชนใน Academy
นวดการฟื้นฟูการบาดเจ็บครับทีมงานส่งไปพี่วิน
ของสโมสร เอสซี จีเมืองทองยูไนเต็ดของเราอยู่พอดิบพอดีเลยล่ะครับ
นะ
และที่สำคัญนะครับน้องๆเยาวชนเกยอโพเนี่ยกัปตันทีมกำลังเจ็บอยู่ด้วย
เอาพี่วินแล้วกันนะพี่วิน
<laughs> ข้อเท้าพลิกนะครับ น้องๆก็ได้ความรู้จากหมอวินที่แนะนำในเรื่องของการรักษาอาการบาดเจ็บเบื้องต้นนะฮะ
ก็คือตั้งแต่เจ็บช่วงแรกเราต้องทำยังไงจนกระทั่ง ซ้อมแล้วก็ลงเกมลงแข่งได้ในเรื่องของ ถ้านักกีฬาซ้อมเยอะแล้วมันมีการตึงการปวดก็จะมีการนวดคลายส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองก็คือจะใช้การรักษาโดยใช้เครื่องมือ เครื่องมือตัวเนี้ยจะเป็นตัวสู่สนามได้เร็วขึ้นดังนั้นเครื่องมือตัวเนี้ย จะเป็นตัวเร่งหรือว่าตัวช่วยให้หายเร็วขึ้น แล้วส่วนข้างในก็จะมี รูปแบบของน้ำร้อนกับน้ำเย็นที่ช่วยให้นักกีฬามีอาการดีขึ้นหลังจากที่เกิดการซ้อมหรือว่า save ในเรื่องของป้องกันการบาดเจ็บ
สมมุติเราอยู่ต่างจังหวัดอยู่บนดอยนะครับ
หรือว่าหลังจากที่บาดเจ็บแล้วเริ่มซ้อมโอกาส
อาจจะไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมากมายนะครับใช้เพียงแค่น้ำแข็งกับน้ำร้อนในการประคบร้อนประคบเย็นเพื่อให้
ที่นะครับทีมน้อง
อาการบาดเจ็บ
คนหนึ่ง
หลังจากที่เล่นฟุตบอลนะครับฟื้นฟูกลับมาได้เร็วขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง
พอแนะนำนะครับว่า
จุ่มละลายน้ำห้านาทีสักสองเซตหลังจากนั้นพอเริ่มลงน้ำหนักก็เริ่มคลายของระบบข้อต่อให้มันเคลื่อนไหวได้ง่ายขึ้น เพราะถ้าเราเร็วเรากลับมาได้เร็วเราก็จะลงสนามได้เร็วขึ้น คือเราไม่มีเครื่องมือในการรักษาก็จะใช้เทคนิคในการฟื้นฟูไปในตัว เนี่ยอย่างเช่นตัวนี้ก็คือใช้น้ำแข็งช่วยช่วงแรกพอเริ่มน้ำแข็งดีขึ้นพอเริ่มเดินลงน้ำหนักได้มีความมั่นใจมีความกล้ามากขึ้นก็จะเริ่มปั่นจักรยานเพื่อให้มันเริ่มคลายตัวของข้อต่อ
หลังจากนั้นก็ไปดูห้องฟื้นฟูสภาพร่างกายนะครับ บ่อน้ำร้อน บ่อน้ำเย็นนะครับ
ที่
ไว้สำหรับให้นักเตะกิเลนผยองของเราใช้สำหรับการฟื้นฟูสภาพร่างกายหลังฝึกซ้อมและหลังแข่งขันนั่นเองนะครับ
ฟุตบอลอาชีพเนี่ยก็จะรู้ก็จะเห็นว่าการที่เป็นนักฟุตบอลอาชีพเนี่ยก็จะมีสโมสรที่ที่เป็นอาชีพเนี่ยดูแลพวกเราอย่างทุกอย่างเลยที่อยู่ข้างนอกนะครับเป็นสนามซ้อมน้องๆจะตื่นเต้นมากเพราะว่าสนามข้างนอกเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสี่สนามด้วยกันที่เป็นสนาม
และช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ น้องๆ เยาวชนจากเกยอโพนะครับ ก็โชคดีมากๆเลยล่ะครับ ได้มีเกม Friendly Match นะครับ เกมอุ่นเครื่องกับน้องๆเยาวชนของสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด ก็ใช้หลายรุ่นหลายอายุมาคละคละกันนะครับ เนื่องจากว่าเยาวชนหลักๆเนี่ยยังติดเรียนอยู่ที่โพธินิมิตรนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วไหนๆน้องๆเยาวชนเกยอโพมาทั้งทีต้องมีเกมอุ่นเครื่องให้สักหน่อยล่ะครับ ก็เลยจัด เยาวชนชุดเฉพาะกิจมาให้น้องๆได้อุ่นเครื่องกันนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าน้องๆเยาวชนเกยอโพนะครับ ทำได้ดีทีเดียวเลยล่ะครับคุณผู้ชม ถึงแม้ว่า เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราจะนำไปก่อนนะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ แต่ว่าน้องๆก็สามารถตามตีเสมอได้นะครับ เป็น หนึ่งประตูต่อหนึ่ง และทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่ง น้องๆเยาวชนจากเกยอโพก็สามารถตามตีเสมอได้อีกครั้งครับ ก่อนที่ทีม Academy ของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราจะเร่งเครื่องนะฮะ แล้วก็ยิงเพิ่มอีกสองประตูชนะไปสี่ประตูต่อสองนะครับ ก็เรียกว่าเป็นแมตช์ประทับใจท่ามกลางอุณหภูมิที่ร้อนระอุเลยล่ะครับ <laughs> เห็นอาจารย์บอกว่าน้องๆเวลาที่ซ้อมฟุตบอลแล้วก็เล่นฟุตบอลอยู่บนดอยเนี่ยอุณหภูมิไม่เคยเกินสิบห้าองศา แหมอุณหภูมิน่าอิจฉาจริงๆเลยล่ะครับ หลังจากที่อุ่นเครื่องเสร็จสิ้นแล้วนะครับ น้องๆเยาวชนเกยอโพ อำเภอสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อได้มีโอกาสเข้ามานั่งดูแบบ ringside นะฮะ ดูพี่นักเตะกิเลนผยองของเราชุดใหญ่ฝึกซ้อมที่สนาม เอส ซี จี Stadium นะครับ แหม ไหนจะมาทัวร์สเตเดียมแล้ว ไหนจะได้อุ่นเครื่องกับเยาวชนแล้ว ยังได้ดูวิธีการฝึกซ้อมของทีมชุดใหญ่ของสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราอีกละครับ แต่ในเรื่องของแท็กติกอาจจะน้อยสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่กลับมาจากการหยุดยาวๆหนึ่งเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วจะเป็นเน้นในเรื่องของฟิตเนสเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าน้องๆหลายต่อหลายคนนะครับ ก็รู้จักกับพี่ๆนักเตะ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราหลายต่อหลายคนเลยละครับ ไม่ว่าจะเป็นกัปตันโก้ ดัสกรทองเหลา พี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับ เคลตันซินวา รวมไปถึงนาโออากิโอยาม่านะครับ น้องๆก็พอจะรู้จักอยู่บ้าง เพราะว่าชมจากการถ่ายทอดสดนั่นเอง แหมน่าเสียดายที่เก้าขุนพลกิเลนผยองของเราเดินทางไปรับใช้ทีมชาติที่ฟิลิปปินส์ แหมไม่งั้นน้องๆได้เจอซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติไทยแบบครบทีมเลยล่ะครับหลังจากที่ดูทีมชุดใหญ่ของเราฝึกซ้อมสักพักใหญ่ๆนะครับ เมืองทองทีวีของเราคิดว่าเราควรจะมาพูดคุยกับอาจารย์ที่นำน้องๆคณะเยาวชนเกยอโพจากบ้านบ่อแก้วอำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่นะฮะถึงจุดประสงค์ในการเดินทางมาเยี่ยมชมสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเรารวมไปถึงการอุ่นเครื่องด้วยนะครับ อาจารย์น่าจะได้อะไรกลับไปจังหวัดเชียงใหม่ไม่มากก็น้อยล่ะครับ วันนี้ต้องถามอาจารย์ก่อนครับ จุดประสงค์ของการเดินทางมาจากเชียงใหม่ใช่ไหมครับจากที่ไหนแล้วมาทำอะไรบ้างครับอาจารย์
ครับผม อ๋อจุดประสงค์นะครับที่มาเพราะว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมาวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ผมได้รับการนะได้รับคณะกรรมการของหอประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทยนะที่สนามจันทร์นะเขา ผมได้รับรางวัลนะเป็นผู้ที่อาสาดูแลเด็กแล้วก็ ดูแลเด็กกะเหรี่ยงเหล่านี้นะแล้วผมเลยมารับรางวัลเสร็จแล้วก็แล้วอย่าเอาเด็กมาพัฒนาอุ่นเครื่องแล้ววันนี้ก็ไม่นึกไม่ฝันจริงๆอ่ะต้องเป็นสิ่งที่น่าประทับใจมากๆเลยเห็นภาพนะแล้วก็เด็กๆก็มีความสุขมากเราไม่มีหนังสือไม่มีสักอย่างมีแต่นะสื่อสารต่างๆนะเราได้รับสิ่งยิ่งใหญ่นะเชื่อมั่นว่าถ้าเราเชื่อเราจะเห็นความยิ่งใหญ่เห็นความยิ่งใหญ่คือ ทาง เอส ซี จี เมืองทองซึ่งเป็นท็อป สิบ ของประเทศระดับฟุตบอลนะและให้โอกาสเด็กๆได้มีส่วนร่วมมากันดูนะดูทุกจอตั้งแต่การเปลี่ยนเสื้อผ้าเด็กๆเด็กๆเรียนรู้เด็กๆตื่นเต้นมากครับขอขอบคุณสำหรับผู้บริหารทุกๆคนที่มีส่วนร่วมให้กับเด็กๆทุกคนได้มีโอกาสนะครับผม
ครับ ข้างหลังนี่คือลูกๆของอาจารย์ที่ฝึกกันมากี่ปีถึงจะมาได้ถึงขนาดนี้ครับ
อ๋อเด็กๆที่จริงเมื่อกี้นะเราชัดเจนว่าเด็กกลุ่มนี้เมื่อกี้ได้สัมภาษณ์พี่ว่านะเด็กกลุ่มนี้นะที่จริงเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นโค้ชอยู่ที่โรงเรียนดาราแล้วก็ผมสามารถเมื่อก่อนแล้วผมสอนแล้วผมสามารถเด็กๆที่ผมฝึกปืนนะสามารถเข้าสู่อ่าระดับอ่า ประเทศนะนะเช่นอานิสงส์เจริญธรรมนะแล้วก็วิสุทธิ์บุญเปงหลายๆคนนะอันนี้วิสุทธิ์บุญเปงคือลูกหลานหลานชายผมเองฮะแล้วก็ทุกๆคนผมว่าผมต้องมีความฝันแน่แล้วก็แล้ววันหนึ่งผมก็เรียนนะเปลี่ยนเราไปเรียนปอโทที่พยัพแล้วผมก็กลับไปทำกับเด็กเหล่านี้แล้วเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงเพราะเด็กกะเหรี่ยงเดี๋ยวนี้เห็นนะดื้อมากนะหลังจากที่เข้าในเมืองก็หลงแสงสีนะผมขึ้นไป ทำกับเด็กแล้วก็รู้สึกว่าตอนแรกนึกว่าจะเอาเด็กกะเหรี่ยงเก่งเพราะว่าเล่นบอลเก่งนะมันติดสโมสรใหญ่หลายคนเลยแต่สุดท้ายมาเรียกมาจริงสุดท้ายวันสุดท้ายวันที่ผมเรียกวันสุดท้ายมาแค่คนเดียวนะสุดท้ายคัดรอบสองผมก็เริ่มเปลี่ยนแปลงใหม่ละผมก็เริ่มรับเด็กไม่เอาละแล้วแต่ใครจะมาก็มานะแล้วก็เด็กเหล่านี้ก็เริ่มทำมาได้เจ็ดปีนะเจ็ดปีแต่ต้องใช้ความอดทนมากเพราะเด็กนี่เซนส์บอลต่างๆจะแตกต่างจากเด็กข้างล่างมากเลยแต่เขาใช้ความอดทนตอนนี้ก็ดีใจมากที่เขามีส่วนร่วมกิจกรรมกับเยาวชนหรืออะคาเดมี่ของเมืองทองนะครับผมขอบคุณมากๆนะฮะผม
วันนี้เห็นอุ่นกับเยาวชนของเมืองทอง ก็ถือว่าไม่ได้ ขี้เหร่ไม่ได้แตกต่าง ถือว่าน้องมีความมุ่งมั่นมีความอดทนที่จะเล่นด้วย
ครับแต่อยู่ที่นู่นนะผมพูดตรงว่านะทุกอย่างมันตั้งแต่ล่างบนเหมือนว่าตั้งแต่สเต็ปภาษาต่างๆผมต้องสอนเอ็นหมดละและเด็กกลุ่มนี้เราไม่ใช่มีเงินมีทองละผมให้เขานะผมเน้นเรื่องการสอนคือเน้นของจริยธรรมและคุณธรรมต่างๆให้เขาใช้ความเป็นกะเหรี่ยงของเขานะสิ่งที่เราเลี้ยงดูตัวเองได้คือเราเอาเด็กเหล่านี้ไปแสดงไปร้องเพลงต่างๆเขาก็แบ่งปันเป็นซองให้เราบ้างนะแล้วก็เอามาไปเช่าสนามฟุตบอลไปเตะบ้างนะเพราะว่าที่นี่ที่นู่นก็ใช้ค่าใช้จ่ายนะส่วนมากเด็กๆทุกคนก็ช่วยกันทำนะเราอย่างข้าวปลาต่างๆเนี่ยข้าวที่ได้มาเราได้ในเราไม่ได้ซื้อเพราะว่าเราให้เด็กทุกคนไปช่วยนวดข้าวทุบข้าวชาวบ้านเกี่ยวข้าวนะเขาก็แบ่งปันมานะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เด็กทุกคนภาคภูมิใจแล้วก็ทำเองนะเราเลี้ยงดูตัวเองนะผม ครับ
วันนี้ตั้งแต่เช้านะครับ ได้เดินดูสนามได้ดูทีมอาชีพอย่างเต็มตัวได้อุ่นเครื่อง อาจารย์คาดหวังแค่ไหนหลังจากนี้สำหรับน้องๆที่ได้มาเปิดโอกาสที่ เอส ซี จี Stadium
ผมนะนี่หลักการทุกอย่างผมมองทุกคนมีโอกาสทุกคนมีหมดนะอยู่ที่ว่าทุกคนมุ่งมั่นหรือเปล่าเพราะว่าผมดูนะเด็กทุกๆคนเมื่อก่อนลูกศิษย์ผมนี่นะเล่นดีแต่สุดท้ายมาปัญหาคือเรื่องของหลงแสงสีต่างๆผมจะเน้นเด็กกลุ่มนี้ผมบอกว่าถ้าอยากเล่นแล้วเป็นฟุตบอลจริงๆจังๆนะเหมือนพี่ๆที่เราเห็นซ้อมเลยนะเราต้องอดทนกับสิ่งต่างสิ่งยั่วยุต่างๆแล้วผมจะเน้นเรื่องจริยธรรมต่างแล้วก็ผมว่าถ้าจบม หก ถ้าเกิดเขาอยู่กับผมแล้วผมสอนเรื่องจริยธรรมนะผมว่านะเดี๋ยวนี้ผมดูแล้วเราไปแข่งเราอุ่นเครื่องไม่พักนะสองวันติดต่อมาเจอนี่นะแล้วนะเราจะวิ่งได้สบายนะแล้วพรุ่งนี้จะไปอีกที่นะเราคิดว่านะสิ่งสำคัญสุดก็คือ ความฟิตเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะความฟิตเป็นสิ่งสำคัญมากคุณบอกว่าทุกคนนะถึงแม้เราบนดอยเราอาจจะได้เปรียบเขาเรื่องความฟิตแต่ทักษะเราต้องปรับปรุงแล้วพยายามที่ดูบอลเยอะๆแล้วก็อย่างวันนี้เราเห็นภาพการเล่นของที่เยาวชนต่างๆเราเห็นมากสเต็ปเท้าเราแพ้เขาหมดเลยนะถ้าเราไม่มีกำลังวันนี้คิดว่าพุนแม่นะนะแต่ก็ขอบคุณนะที่เราทาง เอสซีจีอ่อนข้อให้เราหน่อยนะเพราะงั้นเราคงขายหน้ามากขอบคุณมากสำหรับ ทุกๆนะทั้งทุกๆส่วนนะทั้งผู้ใหญ่และก็เยาวชนที่ให้เด็กๆและแบ่งปันเสื้อให้น้องๆนะให้น้องวีนะขอบคุณมากเลยสำหรับทุกๆคนที่มีส่วนร่วมให้น้องมีความสุขวันนี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ แหมคุณผู้ชมครับแอดมินต้องบอกว่าตลอดช่วงบ่ายที่ผ่านมาจนถึงช่วงเย็นนะฮะการทำงานของแอดมินรู้สึกภาคภูมิใจมากๆเลยล่ะครับที่ได้เห็นความฝันของน้องๆประกายออกมาในแววตาแล้วครับตั้งแต่น้องๆเยี่ยมชม เอส ซี จี Stadium รวมไปถึงได้อุ่นเครื่องกับ Academy ของสโมสรและได้มานั่งดูพี่ๆชุดใหญ่ของสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดฝึกซ้อมบางคนถ่ายคลิปวิดีโอเก็บไว้บางคนจดจำไว้ในใจนะครับจะได้กลับไปฝึกซ้อมให้ได้อย่างพี่ๆเขาซึ่งสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราหยิบยื่นให้น้องๆเยาวชนจากเกยอโพในวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแหละครับแหมวันนี้แอดมินเองก็รู้สึกดีใจครับแหมได้ทำสิ่งดีๆกับเขาบ้างนะฮะ ก็หวังว่าอนาคตข้างหน้านะครับเราอาจจะได้เห็นเยาวชนที่ขึ้นมาเล่นในฟุตบอลไทยลีกที่มาจากน้องๆเยาวชนเกยอโพบ้านบ่อแก้วอำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่ไม่แน่เหมือนกันนะครับอาจจะมีช้างเผือกหลุดเข้ามาสัก สองสาม คน <laughs> และนี่นะครับก็คือเรื่องราวดีๆที่เมืองทองทีวีของเรานำมาฝากในวันนี้ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมแชร์เรื่องราวดีๆของเราให้หลายๆคนได้ชมกันด้วยนะครับรวมไปถึงอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยล่ะครับ